สวัสดีครับผมพี่น้อง เดินดินถิ่นอีสานครับผม โอ้ยบ่ทันได้เปิดคลิปอยู่ครับผมตีตะไลแล้วพุ่น เข้าต้นปั๊บ คู่แล้วครับผม พาพี่น้องมาต่อนกครับผมมื้อนี้ บ่แม่นมาต่อดอกครับมาฝึกครับผม เอานกมาอยู่มาฝึกครับผมนี่ โอ้ออกไปแล้วครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วไปแล้วพี่น้อง นี่แหละครับผมมาจีใส่ต้นเก่านี่แหละ นกมันยังอยู่อยู่ครับผมนี่ มือนั้นได้ไปต้นหนึ่งครับผม คิดว่าบ่แม่นตัวไม้ครับผม มื้อนี้สิลองมาใส่ไปเบิ่งครับผมเพื่อนกมันเข้ามาผู้ออกไปอีกแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง โอ้พี่น้องเดี๋ยวผมใส่ก่อนครับผม เพื่อนกมันกลับมาถิ่นมันพอดี มันออกไปหมดแล้วครับผม ครับผมพี่น้อง พุ่นแล้วครับผมนก ใส่ไปพุ่มเก่าครับผม ผมยางไปใส่หันบินออกสามตัวครับผม บินออกสามตัว เดี๋ยวรอมันกลับเข้ามาครับผม นกฝึกก็จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องจักสิปากพอความบ่ เดี๋ยวลุ้นยามนกเข้ามาหาครับผม ว่าเห็นนกมันสิสู้สิหยังบ่แต่ว่าอยู่บ้านเล่นดีดีครับผม คึกคักอยู่บ้าน เหียดอยู่หมดมื้อ ออกออกมาป่าสิเป็นจั่งใด ติดตามครับผม ลมครับผมมื้อนี้ ใบเขาครับผม ลมครับมื้อนี้ ถือว่าลมแห้งแน่อยู่มื้อนี้ หึ บินมาแล้วครับตัวหนึ่ง ขามมาแล้ว ขามไปพุ่นแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันกล้าเข้าครับผม วนอยู่ โอ้ ขามไปไกลไป เดี๋ยวก็กลับมาครับผม ลุ้นนำกันว่านก ฝึกเขาสิปากพอความบ่พี่น้อง นกตัวได้ไปมื้อนั้นก็เริ่มนิ่งแล้วครับผม นิ่งเร็วครับ บ่ค่อยดิ้นครับผม เป็นตาขึ้นเป็นตาเชื่องเร็วอยู่ครับ มีคนมาเบิ่งก็ว่าอยากได้อยู่ครับผม แต่ว่าคือสิบ่แบ่งดอกครับผม ว่าสิเอาไว้ เลี้ยงเบิ่งครับผม ว่ามันมี ขนขาวอยู่เอิกครับ อยู่คอมัน เผื่อมัน มีของดีครับผม มื้อนั้นเข้ามาคู่สอง สองสามเทื่อ สองสามยกเสียงตัดเครื่องตัดหญ้ากับแงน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 อยู่มื้อนั้น เลยบ่ค่อยได้ฟังครับผม แต่ดิ้นตับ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 เลย ติดเร็วครับผมมื้อนั้นเลยบ่ได้เบิ่งฟังคาลมคาหยังเลย ลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง ปลาสิเข้ามาหาบอกนี่อันนกฝึกสิ ปากจะคว่ำบ่ ครับผมพี่น้อง นั่งอยู่คราวหนึ่งครับผม ขันล่ะครับผม นกฝึก แต่ว่าผมเอารถเข้ามาใกล้ครับผมนี่ บ่บ่มั่นใจครับผมตอนแรก ก็เลยยู่รถเข้ามาเบิ่งครับผม แม่นเพิ่นอยู่ครับผมเพิ่นขันแล้วครับ แต่ว่าเซาขันแล้วครับ สงสัยเห็นผมบ่ เห็น ผมมาจอดรถหรือจั่งใด เดี๋ยวฟังเบิ่งอีกครับผม ว่าสิขันขึ้นอีกบ่ ครับผมพี่น้อง ขันแล้วครับผมผมลงมาพี่ครับผมนี่ ผมขันหล่อสามสี่คำครับผม นำเลยครับบัดนี้ อ่ะนำบักคักเลยครับบัดนี้ เป็นนกเป็นนกสองกูหอยเด้อครับผม เสียงใหญ่ครับตัวนี้ เสียงถือว่าใช้ได้อยู่ครับนกตัวนี้ ติดตามผลงานต่อไปครับผม อนาคตจะเป็นยังไง ถือว่าออกฝึกผ่านแล้วครับผมนี่ คันละ อืม ออกสองกูหอยแล้วครับผม รอลุ้นแต่นกเขาจะเป็นจังใดครับผมวงใน ติดตามมันครับผม กำลังโยนหานกป่าอยู่ครับ กากะหลายครับผม ย่านตะกาเขากวนมันล่ะพี่น้อง ครับผมพี่น้อง กาหลายครับพี่น้องมื้อนี้ บินเต็มอยู่พี่น้อง นี่มันผ่าน ผ่านไปนี่ครับผมนี่ผ่านเขาเขาดอนนี่ ดอนหม่องผมไปต่อนกครับผม หลายครับ บินมาเทื่อละสองเทื่อละสาม นกฝึกกับ ขันเรื่อยอยู่ครับผม ขันเป็นสาวเป็นสาว อืม ขันอยู่ครับ ลางเทื่อก็ขันกุกหนึ่ง จบยก ลางเทื่อก็สองกุกจบยก ลางเทื่อก็แกมครับผม สองกุกแกม นกป่าก็อยู่นี่ครับผมนี่ แต่ว่าทันเข้าไปครับผม มันทันโยนอยู่ว่าหั่นนี่ แต่เก่ามันบินข้ามหากันครับผมนี่ เขาต้นนี้ดีดีเลยนก หม่องพุ่มผมใส่ไว้นี่ รอลุ้นบักเสียงใหญ่ครับผม มันมีอยู่สองตัว แล้วมันมีเสียงหน่อยคาลมอยู่นี่ครับผมนี่ บ่ทันมีตัวใดเผลอเข้าไปครับผม นกมันอาจจะเห็นนก ผมได้นกมือนั้นครับผม มันอาจสิระแวงแน่ระวังแน่นะครับผม ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับผม สามคำครับ เพื่อมีนกเขาไปสู่ครับพอได้ฟัง นกบ้านเนี่ยมันมีความบ่ แต่ว่าเสียงขันเสียงหยังก็ผ่านแล้วครับผม พู้น นกป่าคู่อยู่พุ่นพี่น้อง อยู่ป่านี่เขา เขามานำเอาจน จนขอนแล้วครับ ป่านี่ มันเป็นตอครับผม แถวนี้แหละนี่ครับแม่นเมื่อแล้วครับแถวนี้ พุ่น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 ขึ้นต้นพุ่นครับผมพุ่น นำกันอยู่พุ่นพุ่นไล่กันอยู่พุ่น อื้อมาแล้วพี่น้อง เจิดมาแล้วพี่น้องพี่ พี่ มาพี่ละ นำกันมาแล้วพี่ พุ่น ไปแล้วพี่น้อง ลงไปล่างแล้ว นกฝึกกับคันขึ้นอีกแล้วครับผม ยกนี่สองกุ๊กครับผมบานี้ ยกวงหันแกมครับ ลังยกเพิ่นกับขันกุกเดียวยาวเลยครับ ถือว่าเสียงดีดังไกลครับผมเสียงห้องอยู่ เหลือรุ่นตะวงในครับผมจะเป็นแนวใด นกป่าน่าจะลงกินครับผม เพราะว่าอยู่นี่ผมก็เห็นมันลงกินอยู่หันนี่ เดี๋ยวรอช่วงค่ำๆครับผมเพื่อมีนก ขึ้นหาวขึ้นสู่ครับผม คนก็อยากผ่านหลายเนี่ยครับใส่ข้างทางครับผม เป็นถนนดำครับผม บ้านผมก็อยู่นี่ครับผมนี่ ข้ามไปนี่ก็ อบต.เสาแหครับผม อบต.เสาแหหนองแคนครับ อำเภอหนองฮี ของผมก็สุดเขตอำเภอพนมไพรครับผมนี่ ดอนบอดอนแหด สุดเขตพนมไพรพอดีครับผม ข้ามไปนี่ก็เป็นศรีสะเกษครับ รถไหลครับผมนี่มอไซค์มันขึ้นมาจากหน้า ผู้หนึ่งมาจอดนี่เนาะบัดนี้ นกผมเงียบกลับเลย นกกำลังขันโยนมาหัน เฮ็ดหยังเหียเนาะ ย่างกลับไปเอาหมวกเหียบ่ เอาติดตามครับผมพี่น้อง คำๆเพื่อมีนกเขาร่วมครับผม ครับผมพี่น้อง นกป่าวนมาแล้วครับผม กำลังเหียกครับผม วนบินอ้อมมานี่ครับผมนี่อ้อมวน พุ่มนี่ครับผม แต่บ่ทันกล้าเขาครับไปขึ้นต้นนั้นครับผม อยู่ห่างกันบ่หลายปานใดครับผม นกฝึกได้ยินเสียงครับผม นำเพื่อนแล้วนกฝึกก็ได้ บ่ขี้คร้านครับนกตัวนี้ ขันดีครับผม หานกดีอยู่ครับนกตัวนี้ พักก็บ่ เกินหานาทีครับผม ก็ขันขึ้นใหม่ครับ แต่บ่ได้ใส่ข้าวใส่น้ำให้เด้อครับผม ว่าผมว่ามาบ่ดนก็เลยบ่ได้ใส่ครับผม อีกอย่างมันเป็นนกใหม่ครับผม ฟ้าวขึ้นใส่ฟ้าว หนีจากมันครับผม มัน เพื่อบ่ให้มันตื่นแรงครับผม ชั่วเราสิเอาน้ำเอาข้าวให้มันอยู่หั้นมันตื่นครับผม หึ คู่เหรอครับผม นกฝึกคู่ครับผม โอ้เสียง อ้ายเสียงสุดยอดเลยครับ เสียงนกฝึกสุดยอดเลยครับผม มีนกลอยเข้าบ่พี่น้องหรือจั่งใด คู่ยกหนึ่งครับ แล้วก็เงียบครับผม แต่บ่ได้ยินเสียงนกป่าครับ ได้ยินแต่ตัวอยู่ไกลพู้นครับผม บ่ทันเข้ามา คู่หลอกบ่พี่น้องหรือจั่งใด เงียบครับผม นกฝึกเงียบครับ หรือสิเป็นนกแม่ลอยขึ้นบ่พี่น้อง คือเจ้าขุมเงินมื้อนั้น คู่บ่เซา ลุ้นเบิ่งนำกันครับผม เวลานี้แหละครับเวลาเวลาระทึกใจ นกกำลังขึ้นหะขึ้นหาวขึ้นเถียงขึ้นสู่ครับผม หลังจากกินข้าวครับผม ลงกินข้าวกินน้ำครับ นกตอนนี้คู่คู่ทีครับผม คู่จันคู่ทีดี เสียงนี่ถือว่าโอเคแล้วครับผม ครับผมพี่น้อง นกฝึก ขันโยนบักใหญ่เลยครับบัดนี้ นี่ครับตีตะไลมาแล้วครับผมจากต้นนั้นลงมาต้นน้อยนี่ครับผม ต้นลวงไส้ที่ว่าผมถ่ายให้เบิ่งมือ คลิปที่แล้วครับผม ที่ผมได้นกไปครับผม เขามาต้นน้อยแล้วครับผมต้นที่มัน ไล่ตีกันเมื่อนั้นแหละครับ อยู่ห่างจากนกฝึกอยู่ประมาณ สี่สิบเมตรได้พี่น้อง ลุ้นนำกันครับผมมาสิเขาร่วมบ่ นกป่าเริ่มเข้ามาไกลเรื่อยแล้วครับผม นกฝึกก็ ขันโยนบักใหญ่เลยครับผม เมฆหลายครับผมมื้อนี้อาจสิมืดๆแน่ครับผม เมฆก้อนใหญ่บัง สีตะเวนครับผม บังดวงอาทิตย์ เสียงนกป่าเหียกครับผม แต่ว่านกนกฝึกขันโยนครับ เอาลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง นกป่าบ่เข้าร่วมเลยครับผม วนอยู่ครับ บินวนต้นนั้นต้นนี้อยู่แต่บ่กล้าเข้าครับผม น่าสิตื่นครับผม สิระวังระแวงหรือจั่งใดครับ นกฝึกก็ขันดีครับพี่น้อง พู้นขันบ่ทันเซาอยู่ บ่มีโตเขาร่วมครับบ่ทันได้เห็นวงในบ่ทันได้ฟังดอกครับมื้อนี้ รอบหน้าพู้นล่ะครับ ฝนไล่แล้วครับผม ค่ำแล้วพู้น ตัวหนึ่งตีตะไลอยู่พู้นพี่น้อง พู้นวนอยู่พู้น กอไผ่เหลืองๆพู้นพี่น้อง ฝนไล่แล้วครับผมมื้อนี้ ค่ำแล้วครับ พู้นพี่น้อง ฝนมาแล้วทั้งหลัง มืดตึบมาเลยครับผม สงสัยสิได้กลับแล้วครับผม มืดแล้วครับ สำหรับการฝึกนกใหม่ก็ถือว่าโอเคครับผมถือว่า ผ่านครับผม ผ่านในมือแรกครับผม ขันหาขันโยนดีครับผม หานกดีเห็นได้ยินเสียงคู่อยู่ยกหนึ่งแล้วก็ เสียงเหียดอยู่สามคำครับผม รถกระไร รถผ่านไปผ่านมาก็ยังขันอยู่ครับผมก็ถือว่าใจมันโอเคอยู่ครับนกตัวนี้ รถแล่นผ่านนี่ครับพี่น้อง ไปครับผมพี่น้อง จังรุ่นน้ำกันรอบหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ การฝึกนกก็ ประสบความสำเร็จแล้วครับผม อย่างหน่อยกับปากกับคันอยู่ครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง วันอาทิตย์นี้ก็ อีก มื้อนี้วัน เสาร์เด้อเอ้ยมื้อนี้วันศุกร์เด้อครับผม วันอาทิตย์นี้ครับ ทีมงานก็สิมาหาครับผมทีมงานพนมไพรคือเก่าครับผม ก็สิพากันลงดอนคือเก่าครับผมนี่ ไปแถวเก่านี่แหละพี่น้อง ไปครับผมพี่น้อง บึ้ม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 มาแล้วพี่น้อง มาบักแข้งเลยครับบานี้ ไปครับเดี๋ยวนกลงครับผม เดี๋ยวเก็บบ่ทันครับผม ฮึบ พอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง